เขาถามว่า คนที่พูดว่า ถ้าพระเจ้าไม่บน ไม่ล่าง ไม่หน้า ไม่หลัง ไม่ซ้าย ไม่ขวา ไม่เฉียงนู้น ไม่เฉียงนี้ สรุปไม่มี คนที่พูดเช่นนี้ เขาถามว่าเป็นเช่นไร ประเด็นคำถามนี้แปลกมากทีเดียว ซึ่งถ้ามีคนที่พูดแบบนี้จริงว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่มีบน ไม่มีล่าง ไม่มีข้างหน้า ไม่มีข้างหลัง ไม่มีซ้าย ไม่มีขวา ไม่มีเฉียงนู้นเฉียงนี้ สรุปอัลลอฮ์ไม่มี แสดงว่าคนคนนั้น جاهل وجاهل وجاهل مركب ومركب ومركب على مركب مجسم ضال ومضل นั่นคือคำตอบ ถ้ามีคนพูดแบบนี้จริง แสดงว่าคนนั้นญาฮิลนัก เพราะเท่ากับว่าพยายามจะพูดว่าอัลลอฮ์ต้องมีที่เหมือนกับมัคลุก <laughs> นั่นแหละ <laughs> พระเจ้าอื่นได้แหละ พระเจ้าที่ไม่ใช่อัลลอฮ์เนี่ย พระเจ้าปลอมเนี่ยได้แหละ ต้องมีที่ ไม่บนก็ต้องล่าง ไม่หน้าก็ต้องหลัง ไม่ซ้ายก็ต้องขวา ได้นั่นมัคลุก แต่พระเจ้าของอิสลามนี้เป็นคอลิก ไม่ใช่มัคลุก เลยคนที่พูดแบบนั้น ล้านเปอร์เซ็นต์ อะกีดะห์ของเขาใช้ไม่ได้ ทุกอิบาดัตของเขาใช้ไม่ได้ ไม่เซาะห์ทุกอิบาดัต ไม่เซาะห์แม้กระทั่งซิกิร และไม่ได้ผลบุญแม้กระทั่งตกใจอุทานคำว่าอัลลอฮ์ นั่นบ่งบอกฟันธงได้เลย คนที่พูดแบบนั้น ญาฮิลแซ่งๆ หลักวิชาอุซูลุดดีน ไม่เคยเรียนด้วยซ้ำไป เพราะความเป็นอัลลอฮ์ พระเจ้าแท้จริงคืออัลลอฮ์ สิ่งอื่นเขาสถาปนานู่นพระเจ้านี่พระเจ้า ไอ้นั้นมีที่ทั้งเพ สิ่งเหล่านั้น jirim ทั้งสิ้น มัคลุกทั้งสิ้น มีจุดเริ่มต้นทั้งสิ้น มีที่สิ้นสุดทั้งสิ้น แต่พระเจ้าของอิสลามนี้เป็นคอลิก ไม่ใช่มัคลุก จะไปให้ที่ไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงเดิม มีก่อนที่ มีก่อนทิศ มีสมอง กินข้าวไม่น่าจะโง่อย่างกับกินหญ้านะ <laughs> เลยตอบชัดเจนนะครับ คนที่พูดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ถ้าพี่น้องได้ยินเขาพูดอย่างนั้นจริงนะครับ ถ้าเขาละหมาดพี่น้องอย่าตามเป็นมะมุมเด็ดขาด ไม่เซาะห์ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาเชือดไก่อย่าไปกินเด็ดขาด ไก่นั้นจะเป็นซากทันที น่าเอ็นดู ไม่ต้องอธิบายมาก ถ้าจะอธิบายแค่คำถามเดียวสว่างได้เลยแหละ <laughs> แต่เท่านี้ก็ถือว่าท่านเข้าใจแล้ว คือไม่ได้เด็ดขาด <clears throat> เพราะว่าคุณสมบัติจะต้องมีทิศ หรือจะต้องมีที่ นี่คุณสมบัติของมัคลุก อัลลอฮ์นี่ไม่ใช่มัคลุก มีก่อนที่ มีก่อนทิศ